สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียครัวยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนเช้านี้นะคะ นี่ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่ซูแม็กสองหกห้าเจ็ดห้าสิบหกนะคะ เป็นยางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ นี่เส้นละ สองพัน กว่าบาทนะคะ ยางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ ที่ร้านของเรามีให้บริการลูกค้าหลายเบอร์เลย นี่ สนใจเบอร์ไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ค่ะ นี่ อีกคันลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางมือสองนะคะ สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะ จะเป็นล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ นี่ล้อเดิมนะคะ นี่ของ Isuzu นะคะ ขอบสิบหก นี่ของ Revo นะคะ ขอบสิบหกนะคะ เดี๋ยวจะเป็นกระทะบรรทุกห้ารูหกรูเพลาเดิมเพลาลอย จะเป็นเวลขอบสิบห้า ห้ารูหกรูนะคะ นี่ขอบสิบแปดนะคะ ล้อใหม่นะคะ มีให้เลือก หลายชุดเลย เก๋งนะคะ สายเก๋ง ล้อใหม่เก๋งนะคะ นี่ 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 ล้อใหม่พอมีให้เลือกนะจ๊ะ แวะมาเลือกดูได้เลยจ้า ยางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ ยังมีนะคะ เอ ที นะคะ ยางรีโอ สองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ เส้นละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ จะเป็นเก๋งเป็นกระบะนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยจ้า ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ นี่ นี่ จะเป็นสายบรรทุกนะคะ เป็นยางใหม่โอตานิของเรานะคะ ตอนนี้เป็นที่นิยมอันดับหนึ่งเลย ยางใหม่โอตานินะคะ นี่ขอบสิบสี่กับขอบสิบห้านะคะ นี่ ขอบสิบสี่ราคา สองพันเจ็ดร้อย นะคะ ขอบสิบห้าราคา สองพันแปดร้อย นะคะ สำหรับบรรทุกนะคะ โอตานิบรรทุกได้ประมาณสามตันนะคะ นี่ จะเป็นยางบรรทุกมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ของเราก็มีนะคะ นี่ ขอบสิบสี่ ตอนนี้อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะคะ ขอบสิบห้า อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ เป็นยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ ยางใหม่เก๋งกระบะนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายเบอร์เลย ยางใหม่ขอบสิบห้านะคะ นี่ สามสิบเอ็ดคูณสิบจุดห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ตอนนี้ลดราคาเหลือเส้นละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ยังมีติดร้านอยู่นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ นี่ ฮันกุ๊กนะคะ นี่ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ นี่ ยางปลายปี ยี่สิบสอง ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือ สองพันเก้าร้อย บาท ชุดนี้ก็เป็นยางปี ยี่สิบสอง เหมือนกันนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ เส้นละ สองพันห้าร้อย บาท นี่ จะเป็นล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ ยังมีให้เลือกนะคะ นี่ ล้อใหม่เก๋งขอบ สิบห้า นะคะ ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ล้อใหม่ยางใหม่ จัดโปร หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ มีให้เลือกหลายลายเลย นี่ลายที่หนึ่ง ลายที่สอง นี่นี่นี่ นี่ลายที่สาม นี่แล้วก็จะมีอีกหนึ่งลายนะคะ เป็นลายที่สี่นะคะ นี่นะคะ นี่ จัดโปรโมชั่นนะคะ ล้อใหม่ยางใหม่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ นี่ นี่ ชุดไหนยังอยู่นะคะ นี่ มีให้ลูกค้าเหลือ มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายชุดเลย ล้อใส่คู่หน้านะคะ ห้ารู ขอบ สิบเจ็ด ขอบ สิบแปด นะคะ นี่ ล้อพร้อมยางนะคะ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยาง ปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ นี่ชุดนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆทุกชุดเลย ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกทุกท่านนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ